เอาสบายดี พี่น้องทั้งหลายครับ โอ้ยพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลมหนาวมันหนาวปานนี้เนาะ พูดเลยเด้นี่ ขนาดพี่น้องไอ้ลมนี่เฮ้ยพี่น้องเบิ่งก็เด้อ พูดน่ะ มองปลายกล้วยบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามพูดน่ะ ขนาดเลยแหละมื้อแลงนี่ครับ พี่น้องหนาวขนาดเลยครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณทุ่มนี่แหละครับนี่ ทำอาหารได้บัดนี้ ได้ไปกินเนาะทางนี้ครับนี่ ยังเป็นแต่เป็นเอี่ยนเนาะ
พวกไล่ไฟฟ้า
<laughs> ปลาไหลไฟฟ้าโอ้ปลาไหลไฟฟ้าบ่กล้ากินเด้อหัวหน้าเด้อหัวย่านเด้
บุกขวดน้ำอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวน้ำ
เอาตัวจ้อมาโลดหัวหน้ามัน เอี่ยนเอี่ยนเอี่ยน เข้าท่าเด้พี่น้องเด้นี่เอี่ยนสองตัวครับนี่ ครัวแม่เครื่องใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เครื่องก็มีใบ มะกรูด อันแล้วก็ตะไคร้ครับตะไคร้ หมักพริกแล้วก็หัวหอม ครบสูตรทางด้านนี้ก็เป็นผักชีครับ พี่น้อง ผักชีผักอีเลิศ ผักอีเลิศผักนางเลิศผักอีเลิศครับภาษาลาวภาษาญ้อเอิ้นผักอีเลิศ ผักอีเลิศแล้วก็ใบผักบัวนี่ครับนี่ ใบผักอีเลิศนะครับนี่ใส่กันเข้าไปมักใส่อีก แม่นหัวหน้ามีมักใส่พร้อมเนาะ มาฮะมักใส่กันซอยเรียบร้อยแล้วเนาะยังเนาะโอ้ยพ้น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  เอา คั่วเอี่ยนซะก่อนเนาะ คั่วเครื่องกับเอี่ยนใส่กันก่อนผักใส่ทีหลังพี่น้อง สุกง่ายอยู่ดอกครับเอี่ยนคราวเดียว น้ำล้างครกได้การเนาะ คำบ่เอาน้ำล้างครกเสร็จ <laughs> มันบ่ครบสูตรเด้เนาะ ฮะเนาะ คำว่าเป็นเอาตำเครื่องคักๆแล้วเครื่องอันอบเครื่องตึกก็ได้เนาะ
แกงมาก็คือยังล้างครกเลย
มันบ่เป็นตากินเด้เอาไปทิ่มหมดแล้ว
ทำข้าวเบียร์
คือกันกับเพิ่นเว้าคั่วเอี่ยนนี่ล้างคนก็ล้างเด้ คั่วแล้ว ส่วนหลายสิบ่ค่อยล้างเนาะเพราะว่ามัน
เราล้างแล้วเราจึง ล้างแล้วก็จึงมาซับเอารวดเดียว
บัดนี้เราไปล้างเลือดออกหั่นมันบ่แซ่บเนาะ ปลาคือกันพี่น้องเฮาเนาะเป็นพวกแกงปลาต้มปลาก็อย่าเฮาล้างทีแล้วแล้วตัดตอนแล้วบ่ต้องไปล้างอีกเด้อพี่น้องเด้อเป็นพวกปลาพวกอันนี้สัตว์น้ำนี่ เอาบัดนี้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มทำการแล้วครับนี่ ทำการแล้วบัดนี้
บ่เห็นซอสแวงเนาะ
ฮะ
ซอสแวงว่ะ
บ่ได้เอิ้นเนาะ
จ้า
บ่ได้เอิ้นตะกำนำเด้ เออเดี๋ยวโทรหาไปหาตะกำก่อน เอาจังเบิ่งตอนพุละสุกพุละพี่น้องเอ้ยอันนี้เริ่มแล้วครับ <laughs> เลือดเอี่ยนนี่พี่นึกเนาะแดงขนาดเนาะหัวหน้าเนาะ ของแท้เลยเลือดเอี่ยนนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนพุ่นแล้วครับ เสิร์ฟเครื่องปรุงเสิร์ฟอันผักเสิร์ฟมี่พุ่นแล้วครับ
หมูเป็นไงกำกำ
อ้าวบ่าวเต้ยก็มาแล้วพี่น้องฮอดยามแลงต้องมาเด้อครับนี่มันหนาวมื้อนี้ โอ้ คำบ่หนาวก็บ่ขึ้นมาทางพี่เนาะหัวหน้าเนาะเอ้ย
เห็นไฟกองไง
<laughs> อันน้ำพี่ช้างเห็นถืออยู่หั่นเนาะ ฮะ
น้ำแก้หนาว
โอ้ตัวนี้มันกินแล้วบ่หนาวเนาะ
แม่น
อันมือหันล้างแล้วหัวหน้า <laughs> มือหัน ล้างแล้ว
ล้างก็ล้างไป
ฮะ นั่นเถอะ
อันนี้บ่แม่นบ่าวเตอร์ธรรมดาเด้อครับนี่ อันนี้บ่าวเตอร์เลาะซอแซ่บนั่นบ่แม่นครับ อันนี้เป็นบ่าวเตอร์มักสาวน้อยอันนี้ <laughs> แม่นครับ
แม่นบ่ ปานนั้นบ่
<laughs>
อันนี้เด้อ
โอ้บ่าวเตอร์นี่ โอ้เจ้าของเครื่องเสียงรถอันแห่เด้นี่เนาะเตอซาวเด้นี่เนาะ เออ เออ <laughs> ลงเลยแล้วลงเลย
โอ้ย
แหม
งาน
ตีแต่เอี่ยนน้อยเนาะ <laughs> โอ้ยไปหามาหลายๆพี่น้องเอ้ยเอี่ยน แต่ทางอื่นก็จะเอิ้นเตอปลาไหล ทางภาษาอีสานนี่เอี่ยนนี่ฮู้จักด้วยแหละเนาะ
ไอ้ปอเจ้าคั่วแล้วบ่ไอ้ปอ
เนาะ
เจ้าคั่วแห้งแล้วบ่
เออได้แล้วบ่
บ่แล้วก็พูดว่าคั่วนี่บัวอันนี้
อ๋อ
เออ ว่ามันก็น้ำจอกเสื้อแดดมันแห้งแล้วก็
นึกว่าเจ้าคั่วแห้งรอบนึงแล้ว
บัวแต่ปลาแดกซื่อๆเด้บ่เตยบ่ทันได้เอาไปซื่อ
เออ ขอจังซิม
เสื้อ
ขอจังซิม ขอจังซิม เจ้าไปนั่งโลด ขอจังซิม
บ่เอา
ขอจังซิมอยู่นี่
<laughs> มีเห็นตัวนี่
บ่ไปเรื่อยๆคือจ้อย
เอ้ย เบียร์สองขวดเอามาตั้ง ซดเอาซดเอา เฮ้ย ยังบ่คักอยู่ติ
เออ
อ๋อ เด้อ ซียอมเลยก็อวยไปอวยมา ยังบ่คัก เอาอีกจักบ่วงกัน เอาอีกกันนะติ
บ้านเกียร์กูบ่ได้ซื้อสักบ่เตย
ใส่แต่น้ำปลาแดกเนาะ
เออ กูซื้อแต่น้ำ
โอ้ยนะ
รถยังไม่ซื้อเนาะ
เออ บ่ได้ซื้อ ซื้อแต่น้ำปลาแดก
โอเค จะจัดให้
เออ อย่าเฮ็ดแซ่บหลายเด้อ ให้เค็มๆ
เอาแซ่บผู้เดียวเลย
<laughs> ตามสูตร ตามสูตร
เอาก็กินแล้ว
<laughs> ซิมอย่างเดียว แล้วเฮาตักไปจักสองสามตอนแล้วก็ทอดปลาย่างไปให้กับเจ้าผัว เออ อันนี้ก็ เออ
โอ้ยยังกับเบิดแล้วล่ะ
เอ้ย ไปดังไฟเหรอ
ไปเอาซาเล้งไปสวนก็บ่กินซื้อโลกนี่มาไว้ดัง
ไปเอาอยู่ข้างบ้าน
ทางโดมสาวน้อยเพชร
ตัดไปแล้ว ไปแบกแล้ว
เอ้า อันนี้
บาดนี้ได้การแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ ได้การแล้ว
ครับ
เป่าใส่ได้พัก หัวหน้าได้แก๊สส่งสัญญาณเตือนปุ๊บปุ๊บ โอ้ย
โอ้ย บ่ทันเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย พักกันยากดิ
เดี๋ยวพันฮัด พักกันมันฮัดจักหน่อยก่อนเนาะ บ่ได้เด้
เฝ้าหมดเลย อ้าว
บ่ มันดังซื่อๆ มันดังซื่อๆ จะได้มาระเบิดเหรอ
ใบมะฮะ
ได้การ ได้การพี่น้อง สูตรโบราณเด้นี่
สูตรโบราณ
ของแท้เลย
ใส่ใบผักไซ ใบมะฮะ เขาเอิ้น
มะฮะ ผักซี ใบอันนี้นะ เขาเอิ้นแต่ผักอีเลิศนี่ เขาเอิ้นแต่ใบสะพูบ่
ใบสะพู
สะพูบ่ ใบอีเลิศนี่
ใบสะพู
บางคนไปเอาพูไปเลยมาเสิร์ฟนะ
แม่น กิน <laughs> กินได้บ่
มันมีตำนานเด้ ไปเก็บเอาพูอยู่น้ำค้างพุ้นเด้ ก็เลยว่ามันบ่มีคนเคี้ยวหมาก คือเอาไปโย อีแม่บอกว่าเก็บใบสะพูพุ้นว่ะ <laughs> โอ้ เก็บใบพูเฉยเลย กินบ่ได้เลยพี่น้อง ขม
ขมขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้การเนาะ แม่
มันสิเบิดดีบ่นี่
เอาไปมาแล้วหลายเนาะ บ่ได้ยากเด้พี่น้อง ได้เฮ็ดให้มันหลายนะ คันมีข้าวกินนี่สี่คนนี่พอดีเลยเนาะ
แซ่บเลย
ข้าว
ไม่เผ็ดดิบ
เผ็ดดิบยังบ่ดิบไปเลย หมดแล้ว เขาเจ้าบ่แถมมา
เผ็ดลูกโดด
พอโดดบ่ได้เหรอ โทษ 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 โทษนะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง คั่วเอี่ยนเด้
บ่ได้ธรรมดา โอ้ อันแล้วล่ะนี่เนาะ ปิดแล้วแหละ ปิดแล้ว แต่นี่ปิดแล้ว อัดหันนะพี่น้องเอ้ย
อัดหันพี่น้อง
อัดหันเพิ่นแล้ว
อย่ามันชิมจักหน่อยมึง
ชิมมึงดู ชิมมึงดู
เบิดเมี่ยงมันพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเว้าเลย
บ่ต้องเว้าเลย
บ่ต้องเว้า บ่ต้องบอกเพิ่นเลย เอากินอยู่นี่เลย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วครับนี่ คั่วเอี่ยน คั่วเอี่ยนครับพี่น้อง คักขนาด เรียบร้อยแล้ว ชิมมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเตอร์เราว่าคักขนาด บ้า หมดท้องหันพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หมดเมืองพี่น้องเอ้ย คักขนาด แม่ ตักออกไป เต๋อ เต๋อ มาตักออกไป เต๋อ
ตักเลย
ตักเลยแล้วนี่ ตักเลย ตักเลย ตักนี่ละ มาตักเลยบ่ได้ดอก ตักเลยนี่
ตักพี่น้อง
ตกดินเด้ ก็ตักเลยนะ แม่ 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 เอาไปเส้นหนึ่งส่วนสาม แล้วเรียกเอาบ่ายสองคน <laughs> โอ้ย ไปเยี่ยวกันเด้อ ออกมาเลย อันนี้ละ ทำนี้ละก่อนเด้อ ทำนี้ละ โอ้ ขนาดสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลาย ได้การ ได้การเนาะ
เมี่ยงพี่น้อง แซ่บ
ปิดคลิปซะ
ปิดคลิปซะ
อ่ะ ปิดคลิปซะเถอะ ไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปนี้เนาะ
ครับ ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง สิกินแล้วนี่
เอา คลิปมื้อจังว่ากันเนาะ อันมีแนวแซ่บๆ ปลาฝ่ามื้อเนาะ
แม่น
ปลาฝ่าคั่ว ปลาฝ่าอ่องมื้อ ปลาฝ่าอะไร
ปลาจักปลาขาว
เอา
ถืกแหมื้อเช้า
เอา ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม